เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
แนวทางใบแรกนะครับเป็นของธรรมโชตินะครับรอบของวันที่ 16 เมษายนนะครับให้เด่น 7 ชี้ 7 นะครับ ใบต่อไปครับเป็นของอาจารย์ไอติมนะครับ รอบนี้อาจารย์ไอติมให้ ฟัน 6 นะครับฟัน 6 เด่น 6 มาสำหรับรอบ 16 เมษายนนะครับก็จะมี 768 968 967 61 67 69 ตัวเน้นนะครับน่าจะเป็น 68 นะครับสำหรับรอบนี้ 8 กับ 3 ตัวเดียวกันนะครับ ต่อไปเป็นแนวทางล่างอย่างเดียวนะครับ รอบนี้ให้ 3 4 6 7 นะครับของแอดท่านนี้บอกว่าชอบ 67 มากกว่านะครับ 7 กับ 1 ก็ตัวเดียวกันนะครับ ต่อไปเป็นเลขเด็ดนะครับเลขเด็ด เพิ่งเจอมานะครับแอดเจอมาก็นำมาฝากรอบที่แล้วให้เด่น 4 ก็ 481 นะครับรอบนี้ 16 เมษายนนะครับให้เด่น 0 มาก็จะมี ชุด 3 ตัวมานะครับก็จะเป็น 408 มานะครับสำหรับเลขเด็ดในรอบ 16 เมษายนนะครับต่อไปนะครับเป็นแนวทางของม้าเร็วนะครับใบนี้เป็นใบแรกนะครับนำมาฝากนะครับ 16 เมษายนให้เด่น 6 2 6 1 ครับ แล้วก็อีกใบหนึ่งจะเป็น ชุด ใต้ล่างนะครับเด่น 8 มาก็จะเป็น 58 นะครับนี่คือม้าเร็วของใบ แรกใบที่ 1นำมาฝากนะครับ ส่วนใบนี้นะครับเป็นแนวทางของแอดบนดินแผ่นฟ้านะครับรอบที่ผ่านมาก็เข้า 481 และก็ 90 นะครับรอบนี้ 16 เมษายนนะครับให้ชุดเลขวินมาจะเป็น 8 9 0 1 2 3 4 และก็ 5 นะครับสำหรับแนวทาง วิน 3 ตัวบนของ แอดบนดินแผ่นฟ้านะครับ ต่อไปเป็นแนวทางของแม่ตะเคียนให้โชคนะครับ ปริศนามีอยู่ว่าหงส์กับปลา3ตัวตายขึ้นบน ช้าง6หัว ลงล่างตาย ลงล่าง ปริศนาความหมายว่ายังไงนะครับ ไปดูตัวเลขปริศนากันนะครับ ในนี้ก็จะเป็นทางด้านซ้ายมือนะครับ จะเป็น 3 8 5 3 0 ก็ได้ 85 ก็ได้ 38 ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ ส่วนทางด้านขวามือนะครับ จะเป็น 1619 หรือว่า 69 67 61 ก็ได้นะครับ ปริศนาของแม่ตะเคียนให้โชคนะครับสำหรับรอบ 16 เมษายนนี้นำมาฝากครับ